ขายห่อหมกตรงเนี้ยมาสามสิบกว่าปีแล้ว ห่อหมกของป้าก็ไม่มีก้างด้วยบะล้อก้างออกป้าทำอร่อยเพราะป้าใส่ถึงเครื่องลูก
ค่ะ
ห่อหมกป้าปลาช่อนป้าก็ใช้ปลาสดเลย
อุ้ยหัวจริงด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้ยอภิมหาอลังการ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้มันอยู่แบบริมทางได้ไงอ่ะแล้วเรื่องของเรื่องคือเขานึ่งกันสดๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้เรามาอยู่กันริมถนนศรีย่านค่ะกว่าจะหาที่จอดรถได้ยากมากๆเลย เราอะมาทำธุระแถวนี้นะเราก็เลยลอง search Google ดูนะว่ามันมีร้านอะไรอร่อยเด็ดๆรสจัดๆบ้างก็ไปเจอร้านเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งนะคะดูรีวิวแล้วโอ้โหบอกได้เลยว่าคะแนนเขาดีมากๆแล้วทุกคนที่รีวิวนะเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยแต่ก่อนจะไปนะคะฝากใครที่เข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้ติดตามกดไว้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไปด้วยกันเลยค่ะไป สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ป้าจ๋าก้อยนะคะ
จ้า
ค่ะเนื่องจากพื้นที่อ่ะค่อนข้างจำกัดนะคะ
จ้า
ป้ามีขายอะไรบ้างเหรอคะ
มีห่อหมกปลาช่อนห่อหมกปลากายห่อหมกหมูสับแล้วก็น้ำจีนน้ำยาปลาช่อน แล้วก็ทอดมันปลาอินทรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะปลาช่อนปลากายหมูสับแต่ก้อยไม่เคยเห็นหมูสับ
จ้า
<laughs> ทำไมอยู่ๆมันถึงแบบไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะห่อหมกหมูแปลกมากเลย
เพราะว่าบางคนไม่กินปลาไงบางคนไม่กินปลาป้าก็ทำหมูไว้ให้กิน
ค่ะแสดงว่าก็คือต้องมีให้เขาเลือก
ใช่ใช
ใช่ไหมคะ
่จ้ะ
ค่ะแล้วหน้าอะไรขายดีสุดนะคะป้าขา
ก็ปลาช่อนนี่แหละลูกปลาช่อนจะเป็น
ค่ะ
หม้อใหญ่หน่อย
หม้อใหญ่แล้วป้าอย่างปลาช่อนเนี่ยป้าป้าแบบป้าบุญมาใช้ปลาวันหนึ่งเยอะไหมคะหนูเห็นหม้อมันใหญ่มาก
จ้าป้าใช้ปลาช่อนวันละเจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโลเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
แล้วก็
เจ็ดสิบโลตัวนึงนี่มันถึงโลไหมป้าไม่ถึง
โอ้ยตัวละโลฝ่าป้าใช้
เอ้าเหรอ
โล โลครึ่งโลหกโลเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
โลสี่ขีดอย่างน้อยนะ
อืม อืมหม้อที่ป้าบุญมาตักเนี่ยก้อยว่ามันใหญ่มากเลยอย่างเงี้ยมันมันตักได้กี่กระทงเหรอคะ
หกร้อยกระทงห้าหกร้อยกระทงจ้า
หกร้อยกระทง โอ้
อันนี้ไง
แต่ป้าก็ขายหมดทุกวัน
หมดทุกวันลูก
ค่ะป้าขายตรงนี้ไม่เคยย้ายที่เลยเหรอคะตั้งแต่เริ่มแรก
ไม่เคยไม่เคยย้ายที่
ตอนเริ่มแรกป้าเริ่มขายกระทงแล้วเท่าไหร่เหรอคะ
เริ่มแรกป้ามาขายตรงนี้สามสิบกว่าปีนะ
อืม
เริ่มแรกสิบห้าบาท
ขนาดเท่านี้ไหมคะป้า
ไม่ใช่เหรอ เท่านี้แหละ
ค่ะ
แต่ปลามันถูกกว่านี้มะพร้าวก็ถูกกว่านี้ของทุกอย่างถูก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ป้าขายตรงนี้มาสามสิบกว่าปีป้าเพิ่งขึ้นสองหนเอง
อืม
ขึ้นมากระทงละยี่สิบ แล้วก็มาเนี่ยช่วง
อืม
ห้าหกปีมาแล้วเนี่ยขายกระทงละ ยี่สิบห้าแล้วก็ยังไม่ขึ้นอีกเลยนะ
อืม อืม
แล้วก็
แล้วไอ้สูตรเนี่ยป้าเอามาจากไหนเหรอคะป้า
โอ้ก็สูตรจากตัวเราเองลูกเราเป็นคนบ้านนอกบ้านนาทำกับข้าวเราก็ทำเองแกงเองทำอะไรกินกันเอง ไม่มีสูตรมาจากไหน
ก็คือเคยทำห่อหมกทานเอง
ใช้ ใช่ แล้วเราก็ใช้ของดี
อืม
เช่นปลาสดกะทิ สดสะอาดเนี่ยนี่นี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะลูกนะที่ทำของค้าขายเนี่ย สะอาดเนี่ยสำคัญที่สุด
ป้าขาป้าขายห่อหมกห่อเท่าไหร่คะปัจจุบันเนี้ย
จ้ะ ปัจจุบันนี้มีห่อละหกสิบบาทกระทงใหญ่ก็หกสิบกระทงเล็กยี่สิบห้าเปิดร้านแปดโมงเช้าจ้ามาเปิดร้านตรงนี้
ค่ะ ค่ะถึงกี่โมงคะ
ตอนหมดนี่ไม่แน่นะบางทีก็บ่ายสองโมงสามโมง
ค่ะค่ะยืนอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังป้าบุญมา โอเคโอเคไหน โหตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว เราเกรงใจป้าเพราะว่าป้าบุญมาเขาต้องทำไปด้วยคุยไปด้วยขายไปด้วยเดี๋ยวจะวุ่นวายนะเดี๋ยวเรามาเลือกดีกว่าว่าเราจะกินอะไร มาแล้วค่ะยืนกินข้างถนนเหมือนเดิมวันนี้เมนูแรกเราเริ่มต้นด้วย Khanom Jeen น้ำยาปลาช่อน ชุดละสามสิบบาทค่ะเดี๋ยวมาลองกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง ถ้าใครยืนอยู่กับเราตรงนี้นะจะรู้เลยว่าแบบกลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะคือแบบทั้งกลิ่น Khanom Jeen ทอดมันแล้วก็แบบห่อหมกอะค่ะเดี๋ยวดูนะอ่ะ อืม อืม รสจัดจ้านดีอ่ะเข้มข้นเลยอ่ะชอบเส้น Khanom Jeen ก็ลื่นๆนุ่มๆนี่มีกระชายติดมาด้วยค่ะ รู้สึกว่ากลัวตากล้องจะโดนรถเฉี่ยวมากเลยจัดเลยนะ อืม คือด้วยเราอ่ะเป็นคนชอบกิน Khanom Jeen อยู่แล้วเนอะเราก็กินมาเยอะนะเราถือว่า เราเราคิดว่า Khanom Jeen ป้าบุญมาเนี่ยคือเป็นแบบเป็นอะไรที่ผ่านเกณฑ์เราเลยนะเราคิดว่าอร่อย อืม กระเด็นกระดอน แต่อร่อยมาก คือดูดิเนื้อปลาข้นๆเลยอ่ะน้ำท่วมๆอ่ะแบบราดมาฉ่ำๆเลยนะคะ ร้านป้าบุญมาเขาไม่ได้มีจานให้เรานะ <laughs> แต่เราอ่ะขอเขาไว้อ่ะอ้อนป้าเขานิดนึงก็ได้มาซึ่งจานนี้แหละค่ะ อืม อร่อยอ่ะ คืออยากทำ Khanom Jeen เป็นยังเลยจะทำกินบ่อยๆเลยแต่ทำไม่เป็น เดินไปถามป้าทำไมมันห่อใหญ่ขนาดเนี้ยห่อเนี้ยหกสิบบาทค่ะคือฝั่งเนี้ยจะเป็นหัวฝั่งเนี้ยจะเป็นพุงเขาป้าเขาบอกว่าถ้าเป็นหัวเขาจะติดกระดูกนิดนึงแต่ถ้าเป็นพุงอ่ะก็ไม่มีกระดูกเราแอบเห็นเนอะร้านเนี้ยคือแบบคนมาสั่งอันนี้กันเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองดีกว่าแต่เราคิดว่าเราชิมชิมเอาพอแล้วเรากินไม่หมดแน่นอน ขอลองแบบ เขี่ยหัวให้ดูก่อนนะอุ้ยหัวจริงด้วยอ่ะเฮ้ยดูดิ สุดยอด ใหญ่มาก ดูเทียบเทียบกับหน้าเรา คือใหญ่มาก โอ้โหหอมสุดๆอ่ะคือหอมมากๆเลยอะค่ะดูดิ อันเนี้ยเหมือนจะอยู่ในแบบร้านอาหารไทยแพงๆได้เลยนะ นี่อันนี้พุง โอ้ย อภิมหาอลังการ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้มันอยู่แบบริมทางได้ไงอะแล้วเรื่องของเรื่องคือเขานึ่งกันสดๆเลยนะคะเขาไม่ได้นึ่งมาจากบ้านแล้วมาแบบขายนะเนี่ย คือถ้าใครจะสั่งอันนี้ต้องรอเลยนะถ้ามันยังไม่สุกก็ต้องรอนะคะเดี๋ยวลองเลยดีกว่า ขอส่วนแบบ หัวก่อนดีกว่าค่ะ เฮ้ยเราจะเริ่มกินยังไงวะหัวเนี่ยมันก็มีกระดูกอะนะอ่ะอันนี้แล้วกัน นี่ดูดูดู อืม จริงด้วยมีกระดูก รสชาติมันๆน่ะ อืมเป็นห่อหมกที่รสจัดมากเลยอ่ะอร่อยมันมีความมันๆเนื้อปลาก็แบบเนียนๆละเอียดละเอียดนะ ไม่มีกลิ่นคาวอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเครื่องเทศ ใบสมุนไพรต่างๆอ่ะมันกลบกลิ่นหรือเปล่าแต่ไม่ได้กลิ่นเลยนะแม้แต่นิดเดียว อันนี้ใบกระหล่ำโหเสียดายไม่มีข้าว อืม เขาบอกห่อหมกต้องรอ แต่เขาก็ยอมรอกันนะคะ อือโอ้ยอร่อยมาก เดี๋ยวเรารีบบอกก่อนที่เราจะลืมดีกว่านะคะยิ่งความจำแบบสั้นๆอยู่ด้วยอันนี้จะเป็นหมูสับโหระพา ส่วนอันนี้จะเป็นปลากายกระหล่ำปี อันนี้ปลาช่อน ใบยอเออโอ้โหเกือบไปละเดี๋ยวเรามาลองกินไอ้นี่ก่อนดีกว่าปลากายปลากายใบกระหล่ำอันนี้ก็ขายดีนะคะ อืม โอ้รสดี ไม่มีกระดูก อันนี้จะเป็นปลาช่อนใบโหระพา เขี่ยใบมาหน่อยเอาแบบติดใบด้วยดีกว่า โอ้ยเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย อืม รสชาติเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันที่รสสัมผัสหรือ texture ของเนื้อปลาหมูสับโหระพาค่ะ โอ้ยหอมกลิ่นโหระพา คำใหญ่มาก อืม แปลกดีเนื้อห่อหมกหมูหมูสับกับหมูชิ้นผสมรวมกันแล้วเอาไปนึ่งป้าเขาบอกนะคะแต่ถ้าถามเรานะเราว่ามันก็ได้แปลกนะแต่ถ้าเราชอบนะเราชอบเนื้อปลามากกว่าเพราะเนื้อปลามันเหมือนแบบว่ามันจะแบบผสมกลมกลืนไปกับไอตัวเครื่องแกงตัวกะทิอ่ะได้ดีกว่านะคะ ปกติอ่ะทอดมันร้านอื่นๆนะเขาก็จะใช้เป็นปลากายทำใช่ไหมเป็นทอดมันปลากายแต่ของป้าบุญมาค่ะเขาจะใช้ปลาอินทรีเป็นไงล่ะไม่เหมือนใครแต่ว่าป้าบอกว่าทอดมันป้าไม่มีน้ำจิ้มนะคะกินอย่างนี้เลย ป้าแนะนำให้กินกับ Khanom Jeen จะอร่อยอันนี้ชิ้นละห้าบาทค่ะ ชอบกินทอดมันเหรอ อืมอร่อยนะ จากที่เรายืนสังเกตนะคะร้านป้าบุญมาเนี่ยค่ะโอ้โหคนน่ะมาสั่งกลับบ้านกันเยอะมากเลยค่ะเพราะเขาไม่มีโต๊ะนั่งกินนะคะแล้วที่เราเห็นบ่อยๆก็คือแบบเขาโทรมาแล้วเขาก็เอารถมาเฉี่ยวแล้วก็เอาไปเลยค่ะร้านป้าบุญมานะจะรวยจะจนนะทุกเพศทุกวัยอ่ะมากินได้หมดเลยนะคะของอร่อยอ่ะอยู่ที่ไหนใครๆก็ต้องมากินค่ะป้าบุญมาโคตรสุดยอดเลยเยี่ยม <laughs> ดูดิ ไม่อยากบอกเลยว่าโซนนี้คือแบบของกินโคตรเยอะเลยอะโหหิ้วไปเยอะเลยอะค่ะถ้าใครที่อยู่มาถึงตรงนี้ด้วยกันนะคะอย่าว่าเราตะกะตะกามเลยนะคะฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตามติดตามเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะไปร้านเด็ดที่ไหนต่อบ๊ายบาย